สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นัทจะมาแกงเปรอะนะคะ แกงหมูกับหนังหมูค่ะ แกงแกงหมูบด กับหนังหมูนะคะ จะใส่ผัก ก็มีหมูบดติดมันนะคะ แต่พี่นัทใส่หนังหมูไปด้วยนะคะ หนังหมูของ ของพี่นัทนี่พี่นัทต้มเองทำเองนะคะ หนังหมูเนี่ย พี่นัทไม่ได้ถ่ายตอนใส่เครื่องนะคะ ก็มีใส่ น้ำใบยะนางนะคะ เบาแก๊สหน่อย น้ำใบยะนาง เนี่ยค่ะ พี่นัทปรุงเครื่องไปแล้วนะคะ พี่นัทจะใส่เห็ดเข้าไปนะคะ ในเห็ด เห็ดดอกใหญ่มากเลยค่ะ ใส่ไป เห็ดดอกเดียวนะคะ เนี่ย เนี่ยดอกใหญ่มากเลยค่ะ แต่ใส่ดอกเดียวก็เยอะแล้วค่ะ พี่นัทจะใส่หน่อไม้ไปเลยนะคะ สีสันดูไม่ค่อยจะน่ากินนะ แต่ว่ารับรองว่าสุดแซ่บค่ะ นี่ค่ะ พี่นัทจะเติมน้ำไปหน่อยนะคะ เพราะ ใส่ น้ำยะนางไปกระป๋องหนึ่งค่ะ มันก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะเนี่ย ใส่ใส่ผักผักชีลาวค่ะ ทำแบบว่าไม่ต้องมีน้ำเยอะเนาะ ทำคล้ายๆกับหมก แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ห้านาทีพอนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พี่นัทใส่ให้เป็นสีสันนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็กินลูกโดดได้ค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ปิดได้แล้วค่ะ สักพักเดี๋ยวจะมาตักใส่จานกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่นัท จะได้มีแรงกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะแกงพี่นัทเสร็จแล้วนะคะ แกงเปรอะ หมูหมูบด กับหนังหมูนะคะ สีสันจะไม่ค่อยแดงแต่ว่ารับรองแซ่บนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะสุดแซ่บเลยค่ะ แกงหน่อไม้เห็ดนะคะเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะน่ากินไหมคะ เสร็จแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงเปรอะของพี่นัทนะคะ มาจ้าเพื่อนๆมากินมากินกันนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ หรือข้าวเจ้าร้อนๆอร่อยรับรองอร่อยแซ่บค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจ Nat Channel ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ